วันนี้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชจะพาทุกท่านไปพบกับเยาวชนรุ่นใหม่ ณ เรือนเคียงนาเกษตรอินทรีย์สืบศาสตร์พระราชา บนพื้นที่สองไร่เศษ เราได้พบกับน้องเอฟ นายณรงค์ศักดิ์รักบ้าน และนางสาวชนิการหนูคล้าย หนุ่มสาวไฟแรงจากตำบลนาไม้ไผ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ เรือนเคียงนาแห่งนี้ได้ถูกปรับพื้นที่มาปลูกผักแบบผสมผสาน ทำนาและเลี้ยงสัตว์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สร้างอาชีพ และก่อให้เกิดรายได้ในการเลี้ยงตนเองและครอบครัว หลังจากเรียนจบในระดับปริญญาตรี ทั้งสองคนก็ได้มีความตั้งมั่นที่จะเดินตามศาสตร์พระราชา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสวนผสมประสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปลูกทุกอย่างที่กินและกินในสิ่งที่ปลูกเหลือก็แจก แลกขายต่อไป นอกจากนี้น้องณรงค์ศักดิ์ได้มีการจัดสรรที่ดินแบบทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้วยการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาชีวิตและอาชีพเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดและมีปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนร้อยละ สามสิบ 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 และ สิบ ส่วนแรกร้อยละ สามสิบ เป็นบ่อเก็บน้ำฝนเพื่อใช้อุปโภค บริโภค ใช้รดน้ำพืชเมื่อแล้ง หรือใช้ปลูกพืชอายุสั้นราคาดี ส่วนที่สอง ร้อยละ สามสิบ ใช้ปลูกข้าวเนื่องจากทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นอันดับแรกของชีวิต จึงควรปลูกให้มีปริมาณที่เพียงพอสำหรับบริโภคตลอดปี ส่วนที่สาม ร้อยละ สามสิบ ให้ปลูกพืชสวน ไม้ยืนต้น พืชผัก และพืชไร่แบบผสมประสานเพื่อใช้บริโภคและจำหน่าย ส่วนที่สี่ ร้อยละ สิบ เป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัย ถนน คันดิน ยุ้งข้าว และโรงเลี้ยงสัตว์ต่างๆ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากวารสารชัยพัฒนาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง